หลอดไฟหน้า LED Osram แบบ เอช สี่ หรือหลอดสามขา ส่วนตัวนี้ ตัวแป้นเล็กนะฮะ จะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้ ไฟต่ำจะเป็นสีเหลืองไฟสูง ไฟสูงจะเป็นสีเหลืองไฟต่ำจะเป็นสีขาวทำไม่ได้อีกแล้ว ตัวนี้ เป็นของ Philips เดี๋ยวผมจะลองเปิดเอเพราะว่าตัวนี้มันมันมันเป็นกลางคืนก็เลยว่าจะลองเปิดดูว่ามันให้เพื่อนๆดูว่ามันสว่างขนาดไหนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยซื้อไปใช้นะฮะเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวจะเริ่มจาก ตัว Osram นะ ตัว Osram สองพันยี่สิบสามแป้นเล็กนะครับผม ต่อไปก็เป็นหลอดสามขานะครับหรือหลอด เอช สี่ นะครับของ Osram แท้นะครับ อันนี้หลอด เอช สี่ ครับผม เนื่องจากมันไม่ได้อยู่ในโคม มันก็จะแตกออกข้างนะฮะ ต่อไปก็เป็นของ Philips นะครับ อืม อืม ประมาณนี้ อ่า โอเค เป็นประมาณนี้ครับผม อืม มันต้องใส่ไว้ในโคมมันจะถึงถึงจะชัดเจนนะฮะ เวลาส่องมันจะเป็นส่องแบบไหนนะ หลอดไฟหน้า Philips แท้ Osram แท้ครับแป้นเล็กสามขาอยู่ในตะกร้ากดสั่งได้เลยครับผม